สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับครูคิมจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Zoom นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากใช้นะครับเดี๋ยววันวันเสาร์นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวิธีการใช้งานตั้งแต่กระบวนการโหลดแอปพลิเคชันมาจนถึงกระบวนการใช้งาน มีวิธีการใช้งานแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่ะให้พวกเราเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะครับ iOS ก็ไปที่ App Store นะครับ Android ก็เข้าไปที่ Play Store เนาะค้นหาคำว่า Zoom นะครับ Z O O M Zoom เสร็จแล้วโหลดมาติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หน้านี้แหละนะครับ ของคิมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เลยจะเห็นเป็นคำว่าเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ติดตั้งเสร็จนะครับครูคิมก็จะส่ง ไอ ดี มาให้พวกเรานะครับ ส่ง ไอ ดี มาให้พวกเราเนาะก็ไปดูที่หน้าหน้าเพจแล้วกันว่าเลข ไอ ดี Meeting อะไร Meeting ไอ ดี อะไรนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เข้ามาที่โปรแกรม Zoom นะครับ ที่เราโหลดมาแล้วนะครับ โหลดนิดนึง นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีเมนูขึ้นแบบนี้นะครับ หน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่ระบบ iOS หรือ Android นะ ให้เข้าไปที่คำว่า Join นะฮะ เข้าไปที่คำว่า Join เสร็จแล้วตรง Meeting ไอ ดี นะครับ ตรง Meeting ไอ ดี ทุกท่านก็เอาเลขที่ครูคิมให้ไป นะครับ มากรอกตรงนี้นะครับ มากรอกตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่นที่ครูคิมเคยมีประวัติไว้ นะครับ อันนี้เป็นประวัติ แต่ว่าทุกทุกท่านที่ยังไม่เคย ทดสอบระบบก็ยังไม่มีแล้วประวัติตรงนี้ สมมุตินะ สมมุติว่าได้เลขมาแล้วนะครับ เราก็เอาเลขมากรอกตรง Meeting ไอ ดี ตรงนี้ นะครับ ชื่อตรงนี้นะครับ ให้พวกเราใส่ชื่อตรงนี้นะครับ Screen Name นะครับ ใส่ชื่อตรงนี้เป็นชื่อของท่านนะครับ ชื่อเรียกของท่าน ครูนก ครูไก่ ครูแมว อะไรนี่ก็ว่าไปนั่นนะครับ ก็ใส่ไป เนาะ ของคิมใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็กดจอย กดจอยปุ๊บ นะครับ ถ้ามันขึ้นหน้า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 นี้ขึ้นมานะครับ ให้ทุกท่านใส่ passcode นะครับ เราก็ไปเอา passcode ที่คิมที่หน้าเพจ ที่คิมแจ้งไว้ว่า password หรือ passcode อะไร ก็มากรอกตรงนี้ เสร็จแล้วก็กด continue เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็เปิดวิดีโอ เปิดลำโพง แล้วก็เปิดไมค์ แค่นี้เอง นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เดี๋ยววันเสาร์เราเจอกัน ลองเอาไปเล่นๆดูก่อนนะ อ่า